ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาว mobile game ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่วิธีการดาวน์โหลดเกมถังซาน MMO RPG นะครับ เนื่องจากมีหลายคนไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวเกมได้ทั้งๆที่กดตามลิงก์ที่ผมบอกแล้วนะครับอ่ะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟไต้หวันนะ วงเล็บนะครับใครที่มีแท็บๆอยู่ในเครื่องตอนนี้ขอให้ทุกคนลบทิ้งไปก่อนนะครับลบทิ้งไปเลยอ่ะอย่างแรกนะครับเมื่อเรากดลิงก์ของผมเข้ามานะครับมันก็จะมาที่หน้าเกมใช่ไหมมันจะมีปุ่มสีเขียวให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับหลายๆคนกดตรงนี้เลย ผมจะบอกว่าไม่ได้นะครับ เพื่อนๆห้ามกดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้นะครับในขณะที่มันยังอยู่ในเบราว์เซอร์นะให้เพื่อนๆนะครับสังเกตไปที่มุมด้านซ้ายบนของจอนะครับที่มันเป็นขีดสามขีดเนี่ยนะครับหลังจากที่เรากดขีดสามขีดนี้นะครับมันจะมีเมนมันจะมีหน้าเมนูขยับออกมาใช่ไหมให้เพื่อนๆกดไปที่โลโก้ของแท็บๆนะครับเมื่อเรากดแล้วนะครับสังเกตที่ด้านล่างนะครับมันจะมีคำว่า ดาวน์โหลดแท็บๆอยู่เห็นไหมฮะให้เพื่อนๆทำการกดที่ปุ่มนี้นะครับดาวน์โหลดแท็บๆนะครับกดหนึ่งครั้งเมื่อเรากดนะครับมันก็จะเด้งหน้านี้หน้าให้ติดตั้งขึ้นมานะครับ install เพื่อนๆก็สามารถกด install ไปได้เลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ล็อกอินบัญชีให้เรียบร้อยหลังจากล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับให้เพื่อนๆทำสองวิธีสิเออมีอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกนะครับคือการพิมพ์ชื่อเกมไปเลยนะครับในการค้นหาส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับกดซ้ำมาที่ลิงก์อีกครั้งหนึ่งนะครับลิงก์ที่ผมทิ้งไว้นะฮะเมื่อเรากดนะครับแอปแท็บทับมันก็จะเด้งไปที่หน้าเกมเลยนะครับ เมื่อเราค้นหาเกมเจอแล้วนะครับมันจะมีอยู่สองปุ่มนะครับสีเขียวกับสีเทาๆด้านล่างนี้นะครับให้เพื่อนกดปุ่มสีเขียวด้านบนนะครับมันจะเป็นปุ่มดาวน์โหลดนะครับส่วนไอ้ที่มันเขียนว่ายังให้บริการที่ Google Play เนี่ยอันนี้อย่าไปกดนะครับย้ำนะครับว่าอย่าไปกดนะครับให้เพื่อนกดที่ปุ่มดาวน์โหลดเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้เล่นเกมถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ เซิร์ฟไต้หวันแล้วนะครับส่วนลิงก์อัปเดตตัวเกมหรือว่าลิงก์ที่เป็นล่าสุดของตัวเกมผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์